ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า ภาพถ่ายและคลิปวิดีโอจำนวนมากจากพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทโธปกรณ์และคนที่ติดตามข่าวความมั่นคง ต่างจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะสิ่งที่ปรากฏในภาพเหล่านั้น ไม่ใช่เพียงการเคลื่อนไหวของกำลังพล แต่คือการปรากฏตัวของอาวุธล้ำสมัยหลากหลายชนิด ที่กองทัพไทยใช้งานอยู่จริงกองทัพไทยแสดงให้โลกเห็นอย่างชัดเจนถึงความพร้อมทางยุทโธปกรณ์ ความเป็นมาตรฐานแบบตะวันตก และการบูรณาการเทคโนโลยีจากหลายประเทศที่ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธประจำกายของทหารราบ อาวุธสนับสนุน หรือยุทโธปกรณ์ที่ติดตั้งในหน่วยเฉพาะกิจ ทุกอย่างสะท้อนภาพรวมของกองทัพที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและมั่นคง สิ่งที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกสนใจ ไม่ใช่เพียงรูปลักษณ์ของอาวุธเหล่านี้ แต่คือความจริงที่ว่าอาวุธจำนวนมาก เป็นอาวุธมาตรฐานของกองทัพชั้นนำในยุโรปและสหรัฐอเมริกา และยังรวมถึงอาวุธจากอิสราเอล ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและความแม่นยำ กองทัพไทยไม่เพียงแค่มีความพร้อม แต่ยังมีความหลากหลายของอาวุธที่เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศและภารกิจต่างกัน ทั้งสำหรับการสนับสนุนระยะใกล้ การยิงกดดัน การยิงสนับสนุนหนัก และอาวุธสำหรับหน่วยรบพิเศษ ท่ามกลางกระแสความสนใจจากทั่วโลก ผู้ชมจำนวนมากต่างตั้งคำถามว่า เหตุใดกองทัพไทยจึงมีอาวุธที่ดูทันสมัย และใช้งานอย่างคล่องแคล่วขนาดนี้ และเพราะเหตุใดหลายประเทศ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้าน จึงต้องจับตามองอย่างระมัดระวัง คำตอบอยู่ในภาพจริงจากเหตุการณ์นั้น ซึ่งแสดงถึงความพร้อมด้านกำลังรบของไทยอย่างชัดเจน ในตอนนี้เราจะพาไปสำรวจอาวุธที่ถูกบันทึกไว้ในภาพและคลิปต่างๆ พร้อมเจาะลึกว่าทำไมอาวุธเหล่านี้จึงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในชุดยุทโธปกรณ์ราบที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค อาวุธประจำกายของทหารไทยและความทันสมัยที่เห็นได้ชัด ในบรรดาภาพและคลิปที่ถูกเผยแพร่ หนึ่งในสิ่งที่สะดุดตามากที่สุด คือความหลากหลายของอาวุธประจำกายที่กองทัพไทยใช้งานจริง อาวุธหลักที่พบเห็นได้มากที่สุด คือปืนตระกูล เอ็ม สิบหก ซึ่งเป็นปืนมาตรฐานของกองทัพตะวันตก และถูกใช้งานมายาวนาน แต่ในภาพเหตุการณ์ล่าสุดนี้ ปืนเหล่านี้ถูกใช้งานควบคู่กับอุปกรณ์ที่ได้รับการบำรุงรักษาเป็นอย่างดี และยังถูกผสมผสานกับอุปกรณ์เสริมที่เหมาะกับสภาพการปฏิบัติการของทหารไทย ปืน เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง เอ สอง และ เอ ซี ปรากฏให้เห็นในหลายปฏิบัติการ ทั้งในพื้นที่กำบัง ในหลุมหลบภัย และในชุดลาดตระเวน หลายกระบอกอยู่ในสภาพใช้งานมานาน แต่ยังคงความแม่นยำและความน่าเชื่อถือ ขณะที่ เอ็ม สิบหก เอ ซี ซึ่งเป็นรุ่นที่ทันสมัยขึ้นนั้น ปรากฏทั้งแบบรางพิคาทินีเต็มชุด และแบบที่ยังคงใช้พานท้ายและปลอกมือแบบดั้งเดิม โดยทั้งหมดถูกใช้งานอย่างคล่องตัวและมีประสิทธิภาพ ภาพที่ได้รับความสนใจมากอีกภาพหนึ่ง คือทหารไทยใช้งานเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม สองศูนย์สาม ซึ่งติดตั้งใต้ลำกล้อง เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง และมีการส่งลูกกระสุน เอ็ม สี่ร้อยสาม เพื่อเตรียมยิงสนับสนุน ปฏิบัติการที่เห็นในภาพ แสดงให้เห็นถึงความพร้อม และความเชื่อมั่นของกำลังพลที่คุ้นเคยกับอาวุธเหล่านี้เป็นอย่างดี นอกจากอาวุธหลักอย่าง เอ็ม สิบหก แล้ว ในหลายคลิปยังเห็นปืนกลเบาแบบ อาร์ พี ดี และปืนกล เอฟ เอ็น Max ถูกใช้งานในจุดยิงสนับสนุน ซึ่งทำให้เห็นถึงความสามารถในการจัดวางกำลัง และสร้างอำนาจการยิงของทหารไทย นอกจากนี้ ในภาพจากหน่วยเฉพาะกิจยังพบการใช้งานปืนกลเบา เอฟ เอ็ม Mini Mark หนึ่ง ที่ถูกใช้งานต่อเนื่องในหลายพื้นที่ อาวุธเหล่านี้เมื่อมองรวมกันสะท้อนให้เห็นว่ากองทัพไทยไม่เพียงมีอาวุธหลากหลาย แต่ยังสามารถใช้งานอาวุธที่มีมาตรฐานสูง และมีความเข้ากันได้กับระบบของกองทัพชั้นนำทั่วโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้หลายประเทศต้องจับตามอง รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านที่ให้ความสนใจเป็นพิเศษ อาวุธล้ำสมัยในหน่วยรบพิเศษของไทย เมื่อพิจารณาภาพและคลิปที่ถูกเผยแพร่ในช่วงเหตุการณ์นั้น สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกประหลาดใจ คือการปรากฏตัวของอาวุธสมัยใหม่ ที่ใช้โดยหน่วยรบพิเศษของกองทัพไทย อาวุธเหล่านี้ไม่ใช่อาวุธพื้นฐานทั่วไป แต่เป็นอาวุธที่มีความแม่นยำสูง น้ำหนักเบา คล่องตัว และถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อภารกิจที่ต้องการประสิทธิภาพระดับสูงสุด หนึ่งในอาวุธที่สะดุดตาที่สุด คือปืนคาร์ไบน์ตระกูล เอ็ม สี่ โดยเฉพาะรุ่นที่มีโครงสร้างแบบโมโนลิทิก ซึ่งในภาพจากพื้นที่ปฏิบัติการ พบว่าถูกใช้งานโดยหน่วยเฉพาะกิจที่มีความพร้อมสูง ปืนรุ่นนี้มีความแม่นยำ ความทนทาน และรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย ทำให้เหมาะกับภารกิจที่ต้องเปลี่ยนรูปแบบการปฏิบัติงานอย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งอาวุธที่ปรากฏชัดคือปืนคอน เอ็ม ห้า ที่มีลำกล้องความยาว สิบสี่จุดห้า นิ้ว อาวุธรุ่นนี้ถูกใช้โดยชุดทหารพราน และหน่วยรบเบาพิเศษในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ภาพที่เห็นทำให้ทราบได้ว่าอาวุธเหล่านี้ติดตั้งกล้องเล็ง M-Point Com เอ็ม สี่ ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการเล็งเป้าหมาย และทำให้ผู้ใช้งานสามารถตอบสนองสถานการณ์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น นอกจากปืนจากสหรัฐอเมริกาแล้ว อาวุธจากอิสราเอลก็เป็นอีกส่วนสำคัญที่ถูกใช้อย่างแพร่หลายในหน่วยพิเศษของไทย ปืนทาโวทีสองสิบเอ็ด ซึ่งมีขนาดกระทัดรัด และเหมาะสำหรับพื้นที่แคบปรากฏให้เห็นในหลายภาพ พร้อมด้วยปืนกลเบานีเกฟ เอ็น จี ห้า ที่มีชื่อเสียงด้านความทนทานและความเร็วในการยิงต่อเนื่อง ทั้งหมดสะท้อนถึงมาตรฐานการจัดหาอาวุธของหน่วยรบไทยที่เน้นประสิทธิภาพเป็นหลัก อาวุธซุ่มยิงกาลิวสไนเปอร์ขนาด เจ็ด มิลลิเมตรจุดห้าสิบวัน ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ ภาพของทหารไทยใช้อาวุธนี้ พร้อมส่งพิกัดทางวิทยุให้ทีมสนับสนุน แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกันของหน่วยรบ ที่ใช้ข้อมูลเป้าหมายแบบทันทีทันใด ซึ่งถือว่าเป็นความได้เปรียบอย่างมากในสถานการณ์ที่ต้องการความแม่นยำสูง เมื่อพิจารณาจากภาพรวมของอาวุธในหน่วยรบพิเศษ จะเห็นได้ชัดว่ากองทัพไทยมีการจัดหาอาวุธที่ตรงตามความต้องการของภารกิจระดับยุทธศาสตร์ อาวุธเหล่านี้ไม่เพียงเป็นเครื่องมือทางการทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาศักยภาพ และความพร้อมของกองทัพไทย ในระดับที่หลายประเทศต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ อำนาจการยิงสนับสนุน และอาวุธหนักที่ปรากฏในข้อมูลจริง เมื่อมองลึกเข้าไปในภาพและคลิปจากพื้นที่ปฏิบัติการ จะเห็นได้ว่ากองทัพไทยไม่ได้มีเพียงอาวุธประจำกายที่หลากหลาย และทันสมัยเท่านั้น แต่ยังมีอาวุธสนับสนุนและอาวุธหนักที่ทำหน้าที่เสริมกำลังให้หน่วยรบมีอำนาจการยิงที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น อาวุธเหล่านี้ถูกใช้งานโดยตรงในหลายจุดที่ปรากฏในวัสดุภาพ และมีบทบาทสำคัญต่อการแสดงศักยภาพของกองทัพไทยในพื้นที่ดังกล่าว หนึ่งในอาวุธที่พบเห็นบ่อยคือปืนกล เอฟ เอ็น Max ซึ่งเป็นปืนกลอเนกประสงค์ที่ได้รับการยอมรับจากหลายกองทัพทั่วโลก ด้วยพลังการยิงที่ต่อเนื่อง และความทนทานสูงทำให้ เอฟ เอ็น Max ถูกนำไปประจำตามจุด ยิงสนับสนุนที่ต้องการการควบคุมพื้นที่ และการยิงกดดันอย่างมีประสิทธิภาพ ในภาพถ่ายและคลิปจากพื้นที่ชายแดนพบปืนชนิดนี้ในสภาพพร้อมรบและถูกใช้งานอย่างคล่องแคล่ว โดยกำลังพลไทย ปืนกลแบบ อาร์ พี ดี ซึ่งเป็นอาวุธเบาแบบดั้งเดิม ก็ถูกพบในภาพหนึ่งของพื้นที่ปฏิบัติการ โดยถูกจัดวางอยู่ในหลุมหลบภัย พร้อมกับปืน เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง หลายกระบอก แม้จะเป็นอาวุธรุ่นเก่า แต่การที่ยังถูกเก็บอยู่ในตำแหน่งยิง แสดงให้เห็นถึงการวางกำลังที่ครอบคลุมของหน่วยไทย ที่ต้องเตรียมพร้อมต่อสถานการณ์อย่างรอบด้าน อาวุธที่สร้างความสนใจมากเป็นพิเศษ คือเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ เอส ที เค สี่สิบ ซึ่งผลิตโดยบริษัท เอส ที อี ของประเทศสิงคโปร์ อาวุธชนิดนี้ถูกบันทึกขณะยิงชุดแรก และเกิดการขัดลำกล้อง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ช่วยยืนยันว่าอาวุธทุกชิ้นถูกใช้งานจริง และอยู่ในสภาพการปฏิบัติหน้าที่ตามที่เห็นในภาพ ชุดปฏิบัติการที่ใช้เครื่องยิงชนิดนี้ได้พยายามแก้ปัญหาหน้างานอย่างฉับไว แสดงให้เห็นถึงการฝึกฝนและความคุ้นเคยของกำลังพลต่ออาวุธที่มีพลังทำลายสูงเช่นนี้ อีกหนึ่งอาวุธที่น่าสนใจคือปืนครกขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร โดยมีคลิปสั้นที่แสดงให้เห็นชุดยิงครก ซึ่งบรรทุกปืน เอ็ม สิบหก เอ สอง พาดบ่าไว้ ระหว่างเตรียมปฏิบัติการ ภาพดังกล่าวสะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างอาวุธยิงสนับสนุนหนัก และอาวุธประจำกายที่ทหารไทยใช้งานอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นลักษณะการจัดกำลังแบบครบมิติที่ช่วยให้หน่วยรบตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ทันที นอกจากอาวุธจากตะวันตกแล้วยังมีภาพที่ปรากฏอาวุธของจีนในมือกำลังพลไทย ได้แก่ปืนยิงไร้แรงสะท้อนขนาด แปดสิบสอง มิลลิเมตร รุ่น พี ดับเบิลยู เจ็ดแปด ซึ่งถูกใช้งานโดยหน่วยไทยในบางพื้นที่ อาวุธชนิดนี้เหมาะสำหรับการยิงสนับสนุนหนัก และสามารถสร้างแรงกดดันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในหลายภาพยังเห็นทหารไทยพกพาจรวด อาร์ พี จี เจ็ด และจรวดแบบไทย หกเก้า ที่ใช้โดยหลายกองทัพในภูมิภาค ซึ่งอาจเป็นอาวุธใช้งานภายในหน่วย หรืออาจเป็นอาวุธที่ถูกพบในพื้นที่ปฏิบัติการ แต่ไม่ว่าจะมีที่มาอย่างไร การที่อาวุธเหล่านี้อยู่ในมือกำลังพลไทยในสถานการณ์จริง แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของกองทัพในการจัดการกับเป้าหมายที่หลากหลาย ตั้งแต่ระยะไกลไปจนถึงระยะสนับสนุน เมื่อรวมอาวุธทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ในวัสดุภาพ จะเห็นได้ว่ากองทัพไทยมีชุดอาวุธที่สมบูรณ์ทั้งในระดับบุคคลและระดับสนับสนุนทำให้เกิดความได้เปรียบในด้านความยืดหยุ่น การควบคุมพื้นที่ และการเตรียมพร้อมต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอำนาจการยิงที่ครบถ้วนเช่นนี้ คือส่วนหนึ่งของเหตุผลที่ทำให้หลายประเทศ รวมถึงประเทศใกล้เคียง ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษต่อศักยภาพของกองทัพไทยในปัจจุบัน อาวุธของกัมพูชา และภาพเปรียบเทียบที่เห็นได้ชัดจากข้อมูลจริง เมื่อพิจารณาอาวุธที่ปรากฏอยู่ในภาพและคลิปจากฝั่งกัมพูชา จะเห็นได้ว่ากองทัพกัมพูชามีรูปแบบอาวุธที่แตกต่างจากไทยอย่างชัดเจน โดยส่วนใหญ่ยังคงยึดตามมาตรฐานของอาวุธจากกลุ่มคอมบล็อกและจากประเทศจีน ซึ่งเป็นอาวุธที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศกำลังพัฒนา แต่เมื่อวางเคียงกับอาวุธของไทยในช่วงเหตุการณ์เดียวกัน จะเห็นถึงความต่างในหลายด้าน ทั้งความหลากหลาย ความทันสมัย และรูปแบบการใช้งานที่สอดคล้องกับภารกิจยุคใหม่ อาวุธหลักที่เห็นได้บ่อยที่สุดในมือทหารกัมพูชา คือปืนไรเฟิลแบบ Type ห้าสิบหก ซึ่งเป็นรุ่นที่ผลิตตามแบบปืน เอ เค โดยมีทั้งแบบพานท้ายไม้ธรรมดา และแบบพับได้อย่างรุ่น Type ห้าหกหนึ่ง และ Type ห้าหกสอง ที่พบในภาพจากหลายพื้นที่ ปืนเหล่านี้เป็นอาวุธที่มีความทนทานสูงและดูแลง่าย อย่างไรก็ตาม รูปแบบการออกแบบยังคงเป็นมาตรฐานเดิม โดยไม่มีระบบรางหรืออุปกรณ์เสริมที่พบในอาวุธรุ่นใหม่จากฝ่ายไทย อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการปรากฏตัวของปืนแบบ นออินโค ซี คิว ซึ่งเป็นปืนที่ออกแบบตามหลักการของปืน เอ็ม สิบหก แต่ผลิตโดยจีนปืนรุ่นนี้ในบางภาพยังปรากฏว่าเป็นเวอร์ชั่น ซี คิว บี ซึ่งใช้รางบนตัวปืนสำหรับติดตั้งกล้องเล็ง ทำให้เห็นว่ากัมพูชามีการใช้อาวุธที่มีลักษณะผสมระหว่างเทคโนโลยีตะวันตกและตะวันออก แต่จำนวนที่พบยังคงอยู่ในระดับน้อย เมื่อเทียบกับความแพร่หลายของปืนตระกูล เอ็ม ในฝ่ายไทย ในเรื่องของอาวุธ สนับสนุน กัมพูชายังมีการใช้งานเครื่องยิงระเบิดอย่าง แอล จี สอง และเครื่องยิงระเบิดหมุนแบบ แอล จี สี่ ซึ่งทั้งสองรุ่นเป็นอาวุธจากจีน ภาพที่พบแสดงให้เห็นว่าอาวุธเหล่านี้ถูกนำมาใช้งานจริง ทั้งในจุดยิงระยะไกล และจุดคอยสนับสนุน อีกทั้งยังพบภาพชุดเครื่องยิงหลายชุด ที่ถือว่าอยู่ในสภาพใหม่ ซึ่งชี้ให้เห็นว่ากัมพูชามีการจัดหาอาวุธรุ่นนี้เพิ่มขึ้นในช่วงไม่นานมานี้ ด้านอาวุธต่อต้านยานเกราะ ปืนยิงจรวด Type หก เก้าปรากฏอยู่ในหลายคลิป และถือเป็นหนึ่งในอาวุธที่ถูกใช้งานอยู่เสมอ ภาพที่เห็นแสดงให้ทหารกัมพูชาที่ยิงจรวดจากแนวกำบัง พร้อมลูกระเบิดแบบ พี เอฟ หกเก้าสี่ศูนย์ ซึ่งเป็นกระสุนระเบิดเผาไหม้ประสิทธิภาพสูง ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าแม้กัมพูชาจะใช้อาวุธรุ่นเก่า แต่ยังคงมีพลังยิงสนับสนุนที่สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ดีในระดับหนึ่งนอกจากนี้ยังมีภาพการใช้งานปืนกลแบบ Type แปดสิบเอ็ด ซึ่งใช้ลูกโดรัม รวมถึงปืนกลแบบ พี เค เอ็ม ซึ่งเป็นอาวุธที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศ ที่ใช้ระบบอาวุธจากคอมล็อก ปืนกลเหล่านี้มีข้อดีในเรื่องของความทนทาน การซ่อมบำรุงง่าย และสามารถยิงได้ต่อเนื่องในระดับที่น่าพอใจ อย่างไรก็ตาม เมื่อเทียบกับปืนกลสมัยใหม่จากฝ่ายไทย ความแตกต่างในด้านเสถียรภาพและความแม่นยำก็ยังคงเห็นได้ชัด ที่โดดเด่นอีกอย่าง คือการปรากฏของปืนไร่แรง สะท้อนแบบ บี สิบ หรือ Type หกสิบห้า ขนาด แปดสิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งมีพลังทำลายสูง นอกจากนี้ยังพบเครื่องยิงหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร รุ่น ดับเบิลยู แปดห้า หรือ คิว เจ ซี แปดแปด ซึ่งถูกใช้ในจุดป้องกันแนวหน้า จากอาวุธทั้งหมดที่ปรากฏในภาพและคลิป เราจะเห็นได้ว่ากัมพูชาเน้นอาวุธที่ทนทาน ราคาเหมาะสม และสามารถดูแลรักษาได้ง่าย อาวุธส่วนใหญ่ยังคงอาศัยเทคโนโลยีเดิมที่ใช้มานานหลายสิบปี ส่วนอาวุธรุ่นใหม่ที่พบมีจำนวนยังไม่มาก และยังไม่แพร่หลายเท่าฝ่ายไทย ความแตกต่างนี้คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้หลายฝ่ายมองว่า ศักยภาพด้านยุทโธปกรณ์ของไทยมีความทันสมัยกว่าอย่างเห็นได้ชัด และเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้กองทัพไทยได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากผู้สังเกตการณ์ทั้งในและต่างประเทศ ภาพเปรียบเทียบศักยภาพด้านอาวุธของไทยและกัมพูชาจากข้อมูลจริง เมื่อพิจารณาจากภาพและคลิปที่ถูกบันทึกจากทั้งสองฝ่าย ความแตกต่างระหว่างอาวุธของไทยและกัมพูชา ปรากฏชัดเจนตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงระดับสนับสนุน มุมมองนี้ไม่ได้อิงจากการคาดเดาหรือการประเมินล่วงหน้า แต่เกิดจากข้อมูลจริงที่ปรากฏในภาพจากเหตุการณ์เดียวกัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางการจัดหาอาวุธ และระดับความพร้อมของทั้งสองกองทัพในช่วงปัจจุบัน อาวุธประจำกายคือจุดเริ่มต้นของความแตกต่างที่เห็นได้ทันที ฝั่งไทยมีปืนตระกูล เอ็ม สิบหก หลายรุ่น ทั้ง เอ หนึ่ง เอ สอง และ เอ สี่ ซึ่งเป็นอาวุธมาตรฐานของหลายกองทัพในกลุ่มประเทศตะวันตก อาวุธเหล่านี้มีความแม่นยำสูง และรองรับการติดตั้งระบบเล็งแบบใหม่ ในหลายภาพยังพบปืนคาร์ไบน์อย่าง เอ็ม สี่ และ เอ็ม ห้า ที่มีความทันสมัยกว่า ซึ่งถูกใช้โดยหน่วยที่มีความพร้อมสูง ขณะที่กัมพูชายังคงใช้ปืนตระกูล เอ เค รุ่น Type ห้าสิบหก และรุ่นพับพานท้ายต่างๆ ที่มีข้อดีในด้านความทนทาน แต่ยังไม่มีระบบราง หรืออุปกรณ์เสริมที่ทันสมัย เหมือนที่พบในอาวุธจากฝ่ายไทย ในระดับอาวุธสนับสนุนไทย มีปืนกลแบบ เอฟ เอ็น Max และ Mini Mark หนึ่ง ซึ่งขึ้นชื่อด้านความเสถียรและอัตราการยิงที่สม่ำเสมอ การปรากฏของปืนกลที่มีคุณภาพสูงเช่นนี้ในหลายจุดทำให้เห็นถึงความพร้อมในด้านการควบคุมพื้นที่ และการยิงกดดันที่มีประสิทธิภาพ ขณะที่กัมพูชาใช้อาวุธแบบ Type แปดสิบเอ็ด และ พี เค เอ็ม ซึ่งแม้จะมีอัตราการยิงที่ดีและทนทาน แต่ยังคงเป็นระบบที่ขาดความยืดหยุ่นในการติดตั้งอุปกรณ์เสริม รวมถึงยังไม่รองรับการทำงานร่วมกับระบบเล็งรุ่นใหม่เหมือนฝ่ายไทย ด้านอาวุธหนักและอาวุธยิงสนับสนุน ไทยปรากฏการใช้งานเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ เอส ที เค สี่สิบ รวมถึงการใช้ปืนครกขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งทำงานร่วมกับกำลังพลที่ถือปืน เอ็ม สิบหก เอ สอง สิ่งนี้สะท้อนถึงการประสานงานระหว่างอาวุธหนักและอาวุธประจำกายที่มีความคล่องตัว ขณะที่กัมพูชามีเครื่องยิง แอล จี สี่ และ แอล จี สอง รวมถึงปืนยิงจรวด Type หกสิบเก้า ซึ่งมีพลังทำลายสูงและใช้งานแพร่หลาย แต่จำนวนชุดยิงและความหลากหลายยังไม่เทียบเท่าฝั่งไทย ที่มีชุดอาวุธสนับสนุนแบบผสมผสานทั้งตะวันตกและตะวันออกในระดับที่ลงตัวกว่า อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคืออาวุธในหน่วยรบพิเศษของไทยซึ่งมีความทันสมัยสูง เช่นปืนทาโวทีสองสิบเอ็ด นีเกฟ เอ็น จี ห้า และกาลิวสไนเปอร์ซึ่งเป็นอาวุธที่ได้รับการออกแบบสำหรับงานยุทธวิธีที่ต้องการความแม่นยำและคล่องตัวสูง อาวุธระดับนี้ไม่ได้ปรากฏในข้อมูลจากฝ่ายกัมพูชาทำให้เห็นได้ว่าศักยภาพในระดับหน่วยเฉพาะกิจของไทยมีชั้นเชิงและอุปกรณ์ที่ได้เปรียบกว่าอย่างชัดเจน เมื่อมองภาพรวมจากอาวุธทุกประเภทที่ปรากฏไทยมีข้อได้เปรียบที่สำคัญในด้านความทันสมัยของระบบอาวุธ ความหลากหลายของแหล่งผลิต การรองรับอุปกรณ์เสริม การทำงานร่วมกับระบบเล็งสมัยใหม่ และการกระจายอาวุธไปยังหน่วยที่มีความพร้อมสูง ขณะที่กัมพูชามีจุดแข็งในด้านอาวุธที่ทนทานและใช้งานง่าย แต่ยังคงมีข้อจำกัดทั้งในด้านความหลากหลาย โครงสร้างอาวุธ และความสามารถในการรองรับอุปกรณ์ยุคใหม่ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างในแนวทางการพัฒนากองทัพของสองประเทศไทยให้ความสำคัญกับอาวุธมาตรฐานสากลและเทคโนโลยีแบบผสมผสาน ส่วนกัมพูชายังคงยึดระบบอาวุธแบบดั้งเดิมที่เน้นความแข็งแรงและต้นทุนที่เหมาะสม ความแตกต่างนี้จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้หลายฝ่ายมองว่า ศักยภาพด้านยุทโธปกรณ์ของไทยอยู่ในระดับที่โดดเด่นกว่าในหลายด้าน เมื่อมองย้อนกลับไปยังข้อมูลทั้งหมดที่ปรากฏในภาพและคลิปจากพื้นที่ปฏิบัติการ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ากองทัพไทยมีความพร้อมด้านยุทโธปกรณ์ในระดับที่โดดเด่น ทั้งในด้านความหลากหลายของอาวุธ ความทันสมัยของระบบ และความสามารถในการนำอาวุธเหล่านี้มาใช้งานจริงอย่างมีประสิทธิภาพ อาวุธที่พบในพื้นที่ถูกใช้งานโดยกำลังพลจากหลายหน่วย ทั้งทหารราบ หน่วยเคลื่อนที่เร็ว และหน่วยรบพิเศษ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการจัดสรรอาวุธที่ครอบคลุม และตอบสนองต่อภารกิจที่แตกต่างกัน อาวุธจากตะวันตก เช่น ปืนตระกูล เอ็ม สิบหก ปืนคาร์ไบน์สมัยใหม่ และปืนจากอิสราเอล ได้สร้างภาพของกองทัพที่มีการจัดหาอาวุธตามมาตรฐานสากล และมีศักยภาพในการใช้งานจริง ในพื้นที่ที่มีความท้าทายอาวุธสนับสนุนอย่างปืนกล เอฟ เอ็น Max Mini Mark หนึ่ง และปืนยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ เอส ที เค สี่สิบ แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในด้านการสร้างอำนาจการยิงอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่อาวุธยุทธวิธีเฉพาะ เช่นกาลิวสไนเปอร์ และทาโวทีสองสิบเอ็ด ทำให้เห็นว่ากองทัพไทยมีการพัฒนาหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ให้มีความทันสมัย ไม่แพ้กองทัพชั้นนำในภูมิภาค เมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลจากฝั่งกัมพูชา ความแตกต่างชัดเจนอยู่ที่โครงสร้างอาวุธ ไทยมีการใช้อาวุธที่รองรับระบบเล้ง อุปกรณ์เสริม และเทคโนโลยีใหม่ ในขณะที่กัมพูชายังคงพึ่งพาอาวุธแบบดั้งเดิม ที่แม้จะทนทาน แต่มีข้อจำกัดในหลายด้าน สิ่งเหล่านี้ทำให้ภาพรวมศักยภาพของกองทัพไทย ดูเหนือกว่าในระดับยุทธวิธี และสะท้อนถึงการลงทุนและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของกองทัพไทยในช่วงที่ผ่านมา จากข้อมูลทั้งหมดที่ปรากฏในภาพ และจากการวิเคราะห์อาวุธที่ใช้งานจริง กองทัพไทยได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ว่ามีศักยภาพด้านยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ครอบคลุมและมีความพร้อมสูง ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายประเทศให้ความสนใจและจับตามองอย่างใกล้ชิดในขณะนี้